ผมเปิดไฟแรงนะมันขึ้นฟองปุๆเยอะๆแบบเกือบล้นเลย
เอา
ครับ
ให้เชฟดูสินี่ไงมันมันไหม้ดำๆเต็มไปหมดเลยเห็นปะ หัวหน้าทีมอยู่ไหน กะทิไหม้เห็นไหมสีดำเนี่ย กินได้ยังไงอะทำไงต่อดีอะ
เหลืออยู่
ทำไม
ทำไม
สั่งเลยสั่งเลยบอก
ต้มใหม่ต้มใหม่
มันไม่ต้องมามองเชฟดิ อันนี้ทิ้งใช่ไหมอันนี้บอกทิ้ง
อันนี้ทิ้ง
ทิ้ง
เออทำใหม่
เทอันนี้เททิ้ง
เททิ้ง
เออ ต้องล้างต้องล้าง
เททิ้งเสร็จแล้วล้าง
ล้างเสร็จแล้วทำไงต่อ
ล้างเสร็จแล้วใส่กะทิ
โอเค เร่งเลยครับ
ครับ
อ่าบอกเลยเร่งเลยครับ
เร่งเลยครับ กล้าสั่งเหรอครับ มันใช้นั้นไม่ได้อะครับ
รีบทำใหม่ถ้าทำใหม่ทันเพราะว่าผมยังใช้กะทิไม่หมดผมก็ยังพอแก้ปัญหาได้
ทีมสีน้ำเงินต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ในการทำต้มข่า แต่แล้วปัญหาก็เข้ามาที่ทีมสีน้ำเงินอีกครั้งต้องมาดูว่าน้องๆจะแก้ไขความผิดพลาดนี้ได้อย่างไร
อุ้ย โอ้
โอ้ เขย่านิดนึงแล้วมันหกครับ เยอะอยู่ครับ
แอลลี่ครับเกิดอะไรขึ้นครับทำไมมันหกหมดอย่างนี้เลยอะ วินวินอยู่ไหนครับ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับวิน
เส้นหกครับ
แล้วมันจะมีพอเสิร์ฟไหมครับ คอปเตอร์ครับหัวหน้าทีมครับ
เส้น หามาอีกแล้ว
เส้นหกหมดเลยเห็นเปล่า
เส้นอีกไหม
แกมาหานะครับคอปเตอร์ว่าจะพอห้าสิบเอ็ดคนไหม
ต้มเส้นเพิ่มใช่ไหม
ฮะใช่ต้มเส้นเพิ่ม
ไปหยิบถุงใหม่มาครับ แม้ผมจะทำหกแต่ผมก็แก้ปัญหาทันครับ
สีน้ำเงินครับเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงมีอะไรเสร็จแล้วบ้างครับ
ขนมเสร็จแล้ว crumble เสร็จแล้วค่ะเหลือไอติมที่กำลังเซ็ตตัวอยู่ในเครื่อง
แล้วของข้าวล่ะครับของข้าวอยู่ไหน
จะเสร็จแล้วครับ
แล้วผัดผัดกับไก่ยังครับ
ไก่
อ้าวคอปเตอร์ยังไม่รู้เลยเหรอ
ผมหั่น
ตกใจครับไก่ หายไปไหน
หั่นไว้แล้วตรงนี้
ไก่อยู่ไหนครับ
ไก่ใส่เข้าไปหรือยัง
ใส่ใส่แล้ว ตอนนั้นผมตักขึ้นมาให้เขาดูเลยด้วยนะ
Haley Konya H group.